วันนี้นะครับผมได้รับคำถามหนึ่งมาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าหมารักเราไหม ผมเลยทำคลิปนี้มาให้ดูกันนะครับ
เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าพีต้ารักพ่อขนาดไหน
วิธีที่1นะครับผมจะลองเรียกชื่อน้องดูนะครับว่าน้องเขาจะหันมาสนใจเราไหม นอนแล้วเหรอพีต้า พีต้านอนหรือยังคะ
พ่อเรียกพีต้าทำไม
พีต้าสนใจหน่อยสิลูก
พ่ออย่าเสียงดังพีต้าจะนอน
พีต้าฮัลโหล วิธีที่2นะครับผมจะลองแกล้งเป็นลมผมจะดูว่าน้องเขาจะเข้ามาสนใจเราไหม
เฮ้ย พ่อเป็นอะไรวะ พ่อเป็นอะไร นอนต่อดีกว่า
และวิธีสุดท้ายนะครับเป็นวิธีที่ผมว่าน่าจะได้ผลมากที่สุดนะครับคือวิธีไหนมาลองดูกันได้เลยครับพีต้าลูก
เฮ้ยพ่อกินอะไรพ่อกินอะไรพ่อกินอะไรขอกินด้วย ขอกินด้วย ขอพีต้ากินด้วย เร็วพ่อขอกินด้วย
ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมความน่ารักของน้องพีต้าด้วยนะครับ
กดไลค์ให้พีต้าด้วยนะ พ่อพีต้ารักพ่อนะ ขอกินด้วยได้ยัง